จังเชียว
Not my idea of the good life.
ยอด ยอมครับผม
ทางเองทางเอง
ไอ้คางก็มาวะ
มาดิ มาเพราะคิดถึงไง
<laughs> แสงกระสือชัดๆ
แสงก็ถึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปซ้อมเอฟไปก่อนแป๊บนึง
<laughs> แล้วแต่แล้วแต่ มีซ้อมด้วยเหรอวะ
นำเลยนิวนำเลย อ่าว่าไงครับ อย่าอย่า
Fuck fuck Oh shit
พี่ทำอะไรอ่ะ
Overwatch ไง
โอวัตอ่ะ
สตรีม
โอ้เลิกได้แล้วเกมใหม่เอ้าเอเปก มันยุคของเกมยิงแล้ว
ก็กี้ก็เกมยิงไอ้สัส
ใช่มันเกมจำปลอม
เกมยิงจอมปลอมด้วยไอ้เหี้ย ใครมันเล่นบาสเตียนไว้สัตว์โหดหน่อย
บัสเซียนสวายสไตรเกอร์
Reaper behind
รับหนึ่งกำลังวิ่งไปเพื่อน
What? I need healing เหรอ อ๋อเป็นไงล่ะ need healing นะไม่ heal ก็จบ
ค้างเลยเหรอ่ะ
อะไร
ค้างเองไง
คางเองใช่ <laughs> ครางรักทุกคน
ทำไมรักค้าง
โอ้ยปวดหลัง ฟรองเกนสไตน์ ฟรองเกนฟรองเกนสไตน์
ค้างรักค้างตัวคนเดียว เอฟเฟกต์
เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห โล่สองชั้นก็มาดิ
ทีมเอฟเฟกต์ตอนนี้ดังไปแล้ว
เสียงเกมดังไปว่ะแป๊บนึง
เกมโอเวอร์วอต
เกมไพ่นั่นแหละ
ไอเขาเหรอ
ติดพนันนี่หว่า
ไม่ใช่
ก็คืออะไร
เกมโอเวอร์วอทนั่นแหละ ดีบอลวันโอ๊ะเงื้อ ได้ยินเสียงแล้วแต่ไปกดตัวทองเล่นนะดิครับ
นะ
อะไรอ่ะมิสเตอร์อะไรเอ้ย
แล้ว stream คนเดียวเนี่ยนะพี่
จะตีคนเดียวดิ
แล้วคนอื่นไปไหนหมดอ่ะ
มีคนหนึ่งไปอาบน้ำ
ใครไปอาบน้ำก๊อฟเหรอ
แบล็กรูเยิบไง
เราก็ ตีมัน
เนี่ยคนนี้แหละ
ใครอ่ะ
<laughs> คนนี้แหละแบล็กรูเยิบนั่นแหละ
แบ็คยูเยอะแบ็ค เยอะ
แล้วเราก็ตีมัน
อย่าไปตีไม่เอา จะตั้งป้อมตรงไหนได้มั่งวะเนี่ย วะ
ไหนพี่ถามตรงๆเลยนะ
อะไรนะ
ไหนครับพี่ถามตรงๆเลยนะ
ว่าไงพี่
เจอไหม
เจออะไร
เจอไหม
เจออะไรวะ
คืนแรกอะเจอไหม
ไม่เจอ ไม่เจอสักคืนเลย
ไม่เจอเลยเหรอ
ไม่เจอเลย
เจ้าอาวาสไม่เคยเจอเลยเหรอ
เออ
<laughs> คนตีนอ่ะ
เอาเจ้าอาวาสเหรอเจอดิเจอทุกวันอ่ะ แม่งชอบใช้ไปซื้อมาม่า
โอ้โหเจ้าอาวาสจะไปซื้อมาม่าด้วยนะเจ้
เอาว่านไม่แดกมาม่าไอ้สัส
ด้วยของมาท่านท่าน ให้อาตมา
เอาว่านแดกน้ำปานะ
ไวๆด้วย
แล้วมันก็ตีเราแล้วเราก็หนีคดีมัน motherfucker
เออ
มั่วก็มั่วดิครับก็มานี่ เต็มเต็ม
พี่ขอ พี่ขอทดเวลาบาดเจ็บอีกสองนาทีในการตัดเล็บครับชวา
เออเออ <laughs> เสียงมันแปลกๆแม่งเดี๋ยวดังเดี๋ยวเบาเดี๋ยวนะ
อ๋อขึ้นอยู่กับพี่พูดใกล้ไมค์หรือ ไกลไมค์ไง
ไม่รู้อ่ะเสียงไอ้ใจแม่งก็เบาเบาเสียงเกมมันก็ดัง <laughs> อีกคนก็ดัง
อันเนี้ยอันนี้คือไมค์จ่อปากพี่เลยมันก็เลยจะดัง
จะมาจ่อทำไมแล้ว
ก็ตำแหน่งตัดเล็บมันอยู่ใกล้ไมค์เนี่ย
อันนี้ นี่ผมแทบจะอมหัวใหม่แล้วนะเว้ยพี่
อมหัวไปตอนนี้
ยิงแม่งเลยเออ
พี่บอกไม่ผมเมาผมไม่ผมเบา
เบาเบาเดี๋ยวเร่งแป๊บนึง
ทางเองทางเอง
คนหนึ่งต้องเบาอีกคนหนึ่งต้องเร่งไง เดี๋ยวมันจะไม่ได้ โอเคสวยงามครับผม อืมฮิวหน่อยครับ โอ้ย ไปยิงป้อมหมูอะไอ้หนูเวน เบาเสียงแป๊บหนึ่ง อันนี้ต้องเหลือสักยี่สิบอันนี้ส่วนอันนี้ก็ต้องเพิ่มมาสัก สามสิบ
หา game Origin ดีๆเล่นไม่ได้เลย
Origin มันมี game อะไรบ้างวะ
มันก็มีแค่ Assassin's Creed เกมเดียวไม่ใช่ที่ใช้ภาคชื่อภาคว่า Origin
ไม่ใช่ เครือเครือ
<laughs>
Origin อ่ะ อี เอ อ่ะ
อ๋อ
อี เอ ก็ต้อง The Sim ไง
เออเกมเหงาแกเกมคนเหงา
The Sim ภาคใหม่มันเป็นเกมต่อสู้แล้ว
ใจหา
ใช่อ่ะ
<laughs>
ใจหา ดี อี เอ ดี อี ยุคนี้ไม่เจอหรอกครับเกมยุคนี้มันห่วยเกินอันนี้ไม่มุกละอันนี้พูดจริงละ
อืมใช่
เกมอะไรแม่งก็แปลงเป็น multiplayer หมด
พับจีอ่ะ พับจี Lite เหรอ
พับจี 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 พับ พับจีไลท์เนี่ย
พับจีเล่นคนเล่นคนเดียวก็เหงา
คือพับจีมือถือนะเว้ย
ไม่ใช่
เอาพับ
ไอ้เหี้ยกูไปห้าวกับไอ้หนูไอ้สัส
พับจีไลท์มันก็ต้องเป็นพับจีแสงสว่าง
อืม
ไม่รู้นะ
ถ้าเล่นมาอย่างนี้ผมปล่อยจอยเลยนะ
อ้าว
<laughs> ปล่อยแบบนี้
ปล่อยจอยปล่อยมือถือดิ
ปล่อยทำไมมือถือ
มันเล่นบนมือถือก็ต้องปล่อยมือถือเลยครับ
แล้วคืนแรกพี่เจอไหมเจอไหม
ฮะ
<laughs>
คืนแรกพี่เจอไหม
โอ้ยพี่เจอตั้งแต่บวชเลยพี่เจอตั้งแต่แบบเดินเข้าวัดมาเลย
เจอผี
ฮะเจอเจ้าอาวาส
ได้เหรอวะเล่นซ้ำได้เหรอวะ
ได้มันก็สวนกันได้ฝรั่งมันก็พอขับได้พอยิ้มมุมปาก
เนี่ย ก็ได้แหละก็ยิ้มมุมปากได้อยู่
แล้วพี่เจอไหมพี่เจอไหม
ไม่เจอครับผม
ไม่เจอผี
ไม่เจอผี
ไม่เจอเนน
โอ้เต็ง
เนี่ยเห็นไหมมันไม่ได้
มันมันตอบเอาเจ้าอาวาสดิเขาก็เรียกเจ้าอาวาสให้ดูอยู่
เจ้าวัด มัน มันมาสองรอบแล้วมันได้เหรอวะ
ได้
เออถ้าตอบไม่เจอกุฏิน่าจะฮากว่าไม่เจอเนนแล้วคิดไม่ทันเลย
ไม่เจอเนรก็ดี ต้องบอกว่าไม่เจอวัดไปเลยดีกว่า
เอออย่างนี้ก็ได้เดี๋ยว บอกแล้วให้นอนบ้างเดี๋ยวกุฏิข้างๆสงสัย
นอน
เล่นอะไรดีวะ
ของใจมันบวชเป็นคณะหมู่หมู่คณะหรือว่าบวชแบบใจบวชคนเดียว
หมูคณะครับ
ไหนวะ
อืม
คณะหมูกรอบเลยอะ
อ
ยังไม่ทันได้เล่นเลยนะคนนี้เนี่ย
ืม
ตอบให้ก่อนเนี่ย
คนเหงาสองพันสิบเก้าเนี่ย
ใครเหงาไม่เหงาโด
แล้วร้อนไหมตอนกลางคืนอ่ะ
ร้อนเนี่ย ร้อนผ้าเหลืองอะ
ไหนเทรเซอร์วะมันยิงตรึดตรึดแถวไหนก็ไม่รู้ โอ้ไฟนี่มันจ้าซะเหลือเกิน มันจ้ายิ่งกว่าซีนอนอีก
บอกแล้วว่าเวลาบวชให้บวชหน้าหนาวบวชหน้าหนาวสบาย
โหหน้าหนาวก็หนาวดิ
หนาวดีกว่าร้อนแม่
ชอบร้อนมากกว่าหนาว
โอ้โห ร้อนนี่แทบจะถอดจีวรแล้วอ่ะ
ก็หน้าร้อนมันยังแก้ผ้าได้หน้าหนาวมันต้องหาอะไรมาห่มด้วย
เป็นพระต้องสำรวมไงยูโน่
มันอยู่คนเดียวมันสำรวมกับใครแล้ว ใครมันส่งเลย
เออตัวยังไม่มาแต่รูปมาก่อนครับ
โอ้ย
Enemy of humanity is disorder.
อืม อาบเองอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเล่นเดี๋ยวพอในเข้ามาพี่จะเล่นมุกซ้ำให้โชว์อาร์ดู
<laughs> มันสามรอบแล้ว
เออมันเล่นได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะเล่นซ้ำให้โชว์อาร์ดูเลยเดี๋ยวรอแน็กเข้ามาก่อน
เข้ามาดิ เทรเซอร์ อ้าวชนะครับผม
อันนี้มัลลิกาเหรอเนี่ย
ใช่ดิ
ใช่เหรอวะ
หน้ามันใช่นะ
เนี่ยพูดดูตัวใหม่นะ
มาริกานี่คือใครอะพี่
มัลลิกาไง
ใครวะ
รูบี้ไงรูบี้
อดีตพระ